อ่ะแต่เรื่องของที่บอกนะฮะมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าตามแนวชายแดนที่มีกลุ่มมิจฉาชีพ
ค่ะ
เดินทางข้ามไปข้ามมาเรื่องของผู้คนร้ายที่ก่อยิงอุอาจนะฮะอุกอาจกลางเมือง
ค่ะ
ยิงอดีตนักการเมืองกัมพูชาวันนี้เองก็ทราบตัวแล้วก็เรียกว่าทางกัมพูชามีการจับตัวผู้กระทำผิดไปแล้วคือจ่าเอ็มนะฮะก็เตรียมที่จะเดินเขาเรียกว่านำกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยแต่ว่า
เป็นคนไทย ค่ะ
ทางตำรวจย้ำว่าใช้เวลาประมาณถึงสองสัปดาห์เดียวกว่าจะเอากลับมาแต่ว่าเขาออกไปรวดเร็วมากนะฮะยิงเสร็จแล้วเขาออกไป
อ๋อ วางแผนไว้แล้วนะ
รวดเร็วเลยนะที่กัมพูชาครับโดยในประเด็นนี้นะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเปิดเผยถึงเรื่องที่นายเอกรัตน์แพรน้อยหรือจ่าเอ็มนะฮะอดีตนะฮะเป็นกองเรืออดีตนาวิกโยธินนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาสังหารนายลิมกิมยานะครับอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาหลังจากที่ทางถูกทางกัมพูชาเนี่ยควบคุมตัวไว้ที่จังหวัดพัตตบองนะครับ
ค่ะ
หลังหลบหนีข้ามแดนไปนะฮะบอกว่าเรื่องนี้ทางตำรวจย้ำว่าขณะนี้จ่าเอ็มเนี่ยอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายของทางกัมพูชาครับเนื่องจากว่าจ่าเอ็มเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจึงต้องดำเนินคดีที่กัมพูชาก่อนแต่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการทำหนังสือทางการทูตนะฮะเพื่อขอให้ส่งตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อที่ไทยแล้วก็คาดว่าใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนถึงจะเอาตัวจ่าเอ็มกลับมาได้ครับแต่อย่างไรก็ดีคดีนี้ตำรวจไทยเป็นคนประสานงานกับตำรวจกัมพูชาครับและร่วมกันไล่ล่าติดตามตัวมาด้วยกันโดยจ่าเอ็มเนี่ยใช้เส้นทางบอกเลยนะครับว่าทางจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีเป็นทางผ่านและมีวิธีหลอกตบตาเจ้าหน้าที่สืบสวนก่อนจะเดินทางออกจากชายแดนจังหวัดสระแก้วครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะฮะ
ค่ะ อืมอือ ๆ
เข้าไปที่กัมพูชาซึ่งตำรวจจับกุมขณะที่จ่าเอ็ม
ค่ะ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่อำเภอพระตะบองแล้วก็ไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุพบเพียงบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรข้าราชการนะครับส่วนรายละเอียดตำรวจไทยเนี่ยยังไม่ได้สอบปากคำแต่ยังไม่เปิดเผยได้นะครับเรียกว่าส่วนเรื่องที่สาเหตุใดจ่าเอ็มถึงต้องหลบหนีไปกัมพูชานั้นต้องรอส่งตัวกลับมาสอบปากคำก่อนนะฮะส่วนเรื่องของอาวุธปืนเองฮะตำรวจได้เรียกรับและตำรวจที่รับจำนำปืนของจ่าเอ็มมาสอบปากคำแล้วนะฮะเบื้องต้นยอมรับว่ารับจำนำปืนไว้จริงแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุลอบสังหารที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับเรียกโชเฟอร์แท็กซี่สีเขียวเหลืองครับก็เชิญมาสอบปากคำ
อืม อ๋อ
ก็บอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีคนร้ายเพียงว่าจ้างให้ไปส่งเท่านั้นนะฮะก็ทางท่านพลตำรวจตรีธีรเดชก็ยืนยันนะครับจะมีการติดตามจับกลุ่มนะฮะผู้ร่วมขบวนการแล้วก็ช่วยเหลือในการสนับสนุนเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าอย่างที่ทราบว่ามีคนกัมพูชาไปชี้เป้าด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้ใช่ ๆ เนี่ยนะคะ ก็ออกหมายจับแล้วด้วยนะคะ ชื่อว่านาย คิ คิมะริน
คิม
คิมรินเหรอ
คิมรินพิษ
คิมรินพิษนะคะ ขออภัยนะคะ เป็นชาวกัมพูชา หมายจับเนี่ยออกวันที่ แปด มกราคมนะคะ ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพราะว่ามีข้อมูลว่าเป็นคนชี้เป้าให้จ่าเอ็มอะ
เป็นคนยิง
มาลงมือมาลงมือนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังประสานชุดสืบสวนติดตามจับมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ แล้วก็มีการพาตัวภรรยาของ
ซึ่งที่จริงมาด้วยกันเนี่ยแหละฮะตอนแรกเข้ามาด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตอ่า มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถูกยิง
อ๋อ
ต่อหน้าต่อตา
อ๋อมากับสามีใช่ไหมอ๋อๆๆแต่ว่าปรากฏว่าวันนี้ตำรวจเนี่ยพาตัวมานะคะไปที่สน.ชนะสงครามนะคะไปสอบปากคำไปเจอกับผู้กำกับพนักงานสอบสวนนะคะแต่ว่าตัวของคุณภรรยาเนี่ยพอเห็นผู้สื่อข่าวก็เอาเอาผ้าปิดหน้าอ่าไม่ให้ไม่ให้ได้เห็นหน้าตานะคะมีรายงานด้วยนะคะว่ามีการพาภรรยาของคุณลิมกิมยาเนี่ยค่ะไปพักที่เซฟเฮาส์เพื่อความปลอดภัยให้เหตุการณ์คลี่คลายแล้วก็มาสอบปากคำสอบสวนเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็เคลียร์เรื่องเอกสารเอกสารเตรียมตัวรับศพไปดำเนินการตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ สอบปากคำ ครับ ครับ ครับ